เด็กช่างครับ อันเด็กช่างมาซีดเบ็ดนะ ผมจะพาเบิ่ง นี่เด็กช่าง เฮียตก
โอเค อย่างนี้แบบนี้เป็นอย่างนี้เว้ย น่าจะได้ความแล้วแต่ว่าเคยได้เป็นไงดิ โอ้สงสารอยู่นะ แต่ว่าเคยได้เป็นไงดิ โอ้สงสารอยู่นะ ไม่ดีแล้ว ระดับใส่มันตึง ยักยาน สวัสดีครับสวัสดีนานาตกปลาทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เป็นเด็กสร้างครับมาตกปลานะ แต่สุดที่ผมเคยใส่นะครับ ที่ว่าตอนนี้มันทรงมันไห่นะ ใส่กลางใส่กลางเด็กสร้างตรงใส่กลาง แล้วก็พกวีครับนี่ เด็กสร้างตรงนี้เอานี่ครับนี่
เด็กช่างลูฟี่
ที่ไปหาพกปืนพกมีดเด้ออันตราย ครับวันนี้มาออกไม้เหมือนเดิมนะจะไม่ใช่ เหยื่อเหมือนเดิมคือเก่าครับ เหมือนเดิมคือเก่าก็คือกันบ่วะ นี่ครับ ยักอย่างแก้ขัน ลองดูครับ ว่าจะเป็นยังไงนะวันนี้ตอนนี้ประมาณเกือบบ่ายสามครับแดดแดด ไม้นี่หมู่บ้านนี่ก็จะมาตีครับเลยโฟกัสเลยปลาได้มือนี้ก็บ่ดูครับ คนมันตกร้ายครับช่วงนี้ก็เลยบ่ค่อยได้ปลาปานใด ปลาเขียวครับไม้ร้ายโผดแต่ว่าปลาเขียว ไปครับลองดูครับ ยักอย่างแก้ขัด โต้เลย เอาฉันคือบ่ไปเอาเรือมังสันมาทาง
ที่มันยังแต่ครับ
โอ้ จะโดนปลาบินใส่หัวบ่ ทำประธาน ป้องกันยังไง
ปลาของที่เป็นกัน
เอาจะไปทำมันตุ่มจ่า เอ้า
ไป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  ไม่เห็นไม้กันแตกอยู่ นั่น
เตะลงไปนี่
นั่น
อุ้ย ก็บ่ลงน้ำ
นี่ อ่ะก่อน
<laughs> สิไปแอ่งกันนะ ลองมัน จะมีตัวตัด ถ้ามีตัวนี่ไม้เดียวเลยครับ ไม้เดียวสองไม้เลย ตรงจุดมัน
กลับมาหม่องเก่าเด้ ช่างตีขี้ได้ขี้เดโพดนะ ไม้แตก เอ้า หลุด เหี้ย ตก เป็นจังได นี่ครับ ใช่ ช่างคิด บ่ฟงครับ เบรกก่อน โอ้ย ถังใส่ปลาครับ อันทางหุ่นในป้าเลยเนาะทางหุ่นเนาะ โอ้ย
โอ้ยางจะอ่อมน้องนะครับ ว่าท่านใดอยู่เดี๋ยวของพอถ้าว่าท่านกัด
รีบเปิดกล่อง มันเปิดออกมึงเจ้าอยู่
นี่กระบัง
ตัวแรกใส่ปุ๊บ
มันตามเลย
อู้จีบ
โอ้ห่อน ยางไกลจะซื้อตัวนี่
มันมีน้ำ
น้ำติ เอ้ยงู
เนี่ยตัวแรกใส่อยู่นี่เลยตุ๊บ ใส่ซ้ำกัน
โอ้หอนแห้ง
แล้วบอกว่าใส่เสียตัวนี้มา
ย่างตากแดดที่มันหอน โอ้ดันต้องพอพุดเลย
ที่ใส่
ข้างหน้า โอ้พี่ โอ้ปุกกัดเลยเว้ย
โอ้ยหน่อยก็เอาที่เผา
<laughs> ยังไงก็รอดเที่ยวแล้วครับ
จะพ่อเด้งมันฟง แค่กระโดดเอาไปนอนอ่อนบ่ฟง
<laughs> ยางครับเต็มแหละมาแล้ว ว่ามันโดนอยู่ โอ้ยบน ไฟเดียวเลยครับ ถ้ารอให้กระตักมาดู ตูม ไม่เดียวครับ หายจ่อยเลย ใจเงียบเบาๆสิ
เฮ้ย
เงียบเบาสิ
เดี๋ยวกูเป็นคนสวย
นี่คนดี
ดีเขาบอกมา
ดีมาเถเนาะ ถ้าเขาเจ้าให้โต๊ะน้องเขาเจ้าเลย เขาก็ยังดังอยู่ห้องตัว นี่คือจะน้องเขาเจ้าเลย
รถแดงหรือรถแดง
ที่ดัง ที่หลายวะ
จำมาจากน้องเปล่า
บ่หรอก
ใหญ่อยู่เลย
ได้อยู่ แต่ว่าคนกระจอกกืนนะ
เรื่องคือกลับมาถึงบอก
คนกระจอกกืนนะ มาขับไม้หวยนะแต่ว่าเคยมาตีนะครับบ่กินไม่ดีก็บ่กินนะ กบยางกับคันยาง เป็นไม้ฝายนะ โอ้บ่อยู่ โอ้สายย้อนปวดครับ ผ้ากับบ่ได้อีก ยืนบ่ถนัดนำ ขาเว้ย ยืนขาเดียว
อยู่กลางเมมพอดีเป๊ะ โอ้ บอซีอันเดือมๆไม่ค่อยวะ
นี่เป็นอย่างพ่อที่ว่า
เมื่อแม่นดอกเจ้าของในยามมองเขาเคยได้หมองนี้ก่อน อุ้ยกัดบ่โดน
อย่าว่า
อีหยามุนขึ้นก่อน
ก็หน่อยนะ เอาบน ยังไม่มี
เสียอุ้ย
สามารถรู้
บ่ถือ
อยากที่จะฟังเราด้วย
โอ้ย ท่อขี่นี่
แล้วก็ไอ้ปอกแล้วก็จะมาเคยได้ตัวใหญ่ได้ยัง น่ะ โอ้สงสารอีกนะ โอ้ยอมพี่ว่ะ อย่างนี้แบบนี้เป็นอย่างหมูเว้ย แล้วก็ไอ้ปอกแล้วก็จะมาเคยได้ตัวใหญ่ได้ยัง น่ะ โอ้สงสารอีกนะ โอ้จอกยี่ดีว่ะ ไฟเต็มป่า
วิ่งไปเร็วเกินไป
ตับรู้เป็นหยังส่งมาได้ไง การงูเนี่ยป่านี่ไหม ไปตัวอยู่ในป่ากัดตะโดนด่าเว้ย
ไอ้ปอกไอ้ปอก
เกี่ยว เนี่ยปลาบัวอยู่นะ
เกี่ยวแล้วมาแล้ว กูเตรียมพ่อมากูบอกเลย
ใส่โดนสิบึ่มอยู่เลี้ยวอยู่นี่ ไปวะ
ตีปากกู
โอ้เตะปากคนแท้ เรียบร้อยครับพี่กล่องไปยี่เด่น ใส่ใหญ่เลยยี่เมื่อครับพี่คลิปได้ได้นี่ โอ้โห ผมปิดคลิปแล้วครับ ไม่เดียว นี่ครับใส่ตึงๆยักยาง
โล
โอเค
อ้วนหนึ่ง
หาพวกขีดหาพวกขีด
ซ้ำกันที่สัน โตซ้ำกันแต่ความอ้วนบ่ซ้ำกัน
ไอ้กลัวสันเนาะ
เออสันแต่อ้วนพร้อม
โอเคครับนานาพ่อนะครับตอนนี้ครับ6 โมงแล้วครับค่ำนะ
โว้ย
ปลาตัวเดียวครับนี่กัดดีกว่ามูครับนี่ จังไดเบิ่งเอาครับตามสภาพ บ่มีหยังที่บอกครับเบิ่งเอาแค่นั้นแหละครับ เมื่อยแล้วครับปลาบ่กิน
ปลาเนื้อกินหน้าตา
เดี๋ยวดอกปลาเหลือคนอ่อนเสมอ คนอ่อนมักสิมากัดดีครับ
เจ้าก็ได้ปลาคือกันเจ้าก็อ่อน
โอ้ย เมื่อเอากระหูแล้วครับตัดสินเอาครับว่านั่นละคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ